สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนงมางานปาร์ตี้นะคะ งานปาร์ตี้ ที่ บ้านเพื่อนๆจ้ะพี่น้อง เพื่อนฝรั่งค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังตามหาบ้านหลังนั้นจ้ะ บ้านหลังนั้นที่มี งานปาร์ตี้นะคะ กำลังตามหาอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจักเป็นหลังใดเดี๋ยวไปตาม GPS เอาเนาะจ้ะ นี่ยายนงได้นำกับข้าวมาด้วยนะคะ ได้อาหาร โอ้รถ งานปาร์ตี้ได้อาหารอีสานมาด้วยจ้ะพี่น้องมื้อนี้มางานปาร์ตี้ก็ได้เอาอาหารมาเนาะจ้ะเนาะ เพื่อจริงๆก็ไม่ได้เอามาไม่เอามาก็ได้เนาะจ้ะแต่ว่ายายนง อันท่านสาเพิ่นอยาก ไอโชว์อาหารอีสานเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก็เลยนึ่งข้าวเหนียวมาเนาะจ้ะกับน้ำตก <laughs> น้ำตกหมูค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เป็นเวลา ทุ่มกว่าๆแล้วค่ะพี่น้องจะ2 ทุ่มแล้ว
Turn left.
นี่ค่ะ ไปตามทาง ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงค่ะพี่น้อง เจอแต่บ้านไม่รู้หลังไหน ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องอ๋อน่าจะเป็นหลังนี้ค่ะมีรถจอดเยอะๆนี่
Reach your destination.
อ๋อใช่แล้วใช่หลังนี้จริงๆด้วยค่ะพี่น้อง
53 73.
Yes.
Right here.
อ๋อ อันนี้รถจอดนี่ใช่ใช่เลยรถจอดเยอะๆนี่จ้ะ น่าจะเป็น
Didn't do that very good.
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนเด้อจ้ะเด้อเอาอาหารเข้าไป เอาอาหารเข้าไปร่วม <laughs> กับเพื่อนๆก่อนเนาะจ้ะเนาะข้าวเหนียวข่อยเป็นจังไดเนาะอยู่หลังรถนี่ <laughs> ข้าวเหนียวกับน้ำตกหมูเนาะจ้ะ จอดรถก่อนนะจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายนงมา งานปาร์ตี้ค่ะพี่น้องมางานปาร์ตี้อันเพื่อนๆจ้ะพี่น้อง ยายนงเอาข้าวเหนียวมาพร้อมค่ะพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวแล้วก็น้ำตกหมูค่ะพี่น้อง จ้ามางานปาร์ตี้ก็ได้อันเอาข้าวมาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งได้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะโอ้โอ้ นี่คือน้ำตกหมูค่ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวเบิ่งได้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะแล้วก็สิเอาเข้าไปบ้านหลังนั้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ พี่น้องเพิ่นมีงานปาร์ตี้ค่ะ พี่น้องบ้านเพื่อนๆบ้านเพื่อนค่ะ แล้วก็สิเอาอาหารเข้าไปร่วมกันเนาะค่ะ พี่น้อง จ้าพี่น้องไปเข้าไปข้างในไปเบิ่งข้างในเนาะจ้ะเนาะว่ามีคนมาหลายไปเนาะจ้ะเนาะเป็นงานไอ้สังสรรค์ปาร์ตี้นิดๆน้อยๆเนาะค่ะ แต่ว่าก็เอาข้าวเหนียวมาพร้อมเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไปใส่กระไดข้าวเหนียวโกอินเตอร์ จ้า ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะงานปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า นี่มีเอาอาหารมารวมกัน กิน
Tamales, I heard about this. I gotta eat one of
อาหารนิดๆหน่อยๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
on my plate.
ดูไม้ข้าวเหนียว
So what are you doing, Ray? You getting any work?
เออ ดู นะคะ นี่คือบิ๊กบอสที่เจ้าของบ้านเนาะค่ะเนาะ
That's good.
เพิ่นกำลังจะตักข้าวเหนียวยายนงไปกินกับลาบกับน้ำตก จ้ะ
There was a guy who spoke at the
<laughs> ขอโทษจ้ะ
There was a guy who spoke at the Petroleum Engineers Club in Dallas
ขอโทษ นะคะ จะมีเสียงเพลงนิดหน่อยขอโทษขออภัยนะจ๊ะ
does venture capital in oil and gas software companies.
นี่จ้ะ
Although to be fair, he kind of said if you need money from us,
ว้าว อันนี้คือ
they're like the most expensive option.
อันนี้ข้าวเหนียวยายนงห่อมาด้วยนะคะ มางานปาร์ตี้อันนี้คือหมู
Yeah.
หมู pork salad spicy salad อันนี้คือหมูน้ำตกหมูจ้ะพี่น้อง
They're like, oh yeah, we'll give you money.
นี่คือน้ำตกหมู อันนั้นก็คืออาหารฝรั่งที่เพิ่นเอามาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ยายนงก็เอามาเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือผัก อันนี้คือผักกินกับน้ำตกหมูค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวนี่จ้ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็อันนี้อาหารของเพื่อนฮ่องกงที่นำมานะคะ
An oil, oh, an oil
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารต่างๆจ้ะ ของเพื่อนๆที่เอามาจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คืออาหารเพื่อนๆที่นำมาด้วยกันนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อาหารเพื่อนๆที่เอามาด้วย นี่ค่ะ อันนี้ยายนงไม่รู้จักนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ เพื่อนเขานำมาเขาเอามาเหมือนกันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะมีอะไรเยอะแยะในนี้ก็มีค่ะ ค่ะ มีเพื่อนๆที่มากินด้วยกันค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ พี่น้อง เพื่อนๆที่มาร่วมสังสรรค์ด้วยกันค่ะ พี่น้องจ๋า ก็จะเป็นด้านนอก เป็นด้านนอกก็จะเป็น ในบ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นต้องมีผิงไฟข้างนอกข้างสระน้ำจ้ะพี่น้องค่ะ ก็จะมีงานปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายนงขออนุญาตไป กินอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็นั่งกินข้าวอิ่มแล้วปาร์ตี้ในงานปาร์ตี้กินข้าวอิ่มแล้วก็ มานั่งคุยกัน Talking talking มานั่งคุยกันกับเพื่อนๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนั่งผิงไฟจ้ะพี่น้อง อากาศมันเย็นนะหนาวหนาวค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็มานั่งคุยกันจ้ะพี่น้อง บรรยากาศค่ำคืนจ้ะในงานปาร์ตี้ในที่บ้าน big boss จ้ะพี่น้องนะ big boss ที่ทำงานด้วยกันนะจ๊ะจ้ะก็มานั่งคุยกันก่อน เดี๋ยวอีกสักพักนึงยายนงก็จะกลับบ้านจ้ะพี่น้องก็นั่งผิงไฟจ้ะโอ้ยเป็นตาเอาเข่ามาจีไฟเนาะจ้ะเนาะเป็นเอาเข่ากีมาจีเนาะจ้ะเนาะตรงนี้จ้ะพี่น้อง จ้า คุยกันไปเรื่อยๆสักพักนึงจ้ะก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง งานปาร์ตี้เล็กๆ นิดๆหน่อยๆจ้าสำหรับกลุ่มที่ทำงานร่วมกันนะคะ ทุกคนก็มาในงานนี้ก็คือฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยหมดทุกคนแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยไอ้เวลาคุยกันมานั่งคุยกันหลังกินข้าวก็เลยไม่มีใครสวมแมสจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้ามีการดราม่าสักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าคนที่อเมริกาเขาก็ฉีดวัคซีนเข็มที่2กันหมดทุกคนแล้วค่ะพี่น้องจ๋าจ้ะก็เลยนั่งคุยกันก่อนก่อนที่จะกลับบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะ